ตรงนี้มันความสูงไม่เท่ากัน
อันนั้นเฟสแรกครับก็เลย
อ๋อ
ยังไม่เชี่ยวชาญ
อ่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจทุกคนนะคะ กลับมาไลฟ์อีกแล้ว <laughs> ไลฟ์แบบว่าบังคับไลฟ์ <laughs> ดูสีหน้าคุณอูนซะก่อน สวัสดีค่ะ ทักทายแฟนเพจหน่อยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณอูนอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
วันนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่นนะครับบ้านหนองหลุบครับก็โซนแถวสนามบินครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โครงการชื่ออะไรคะตอนนี้ที่เราอยู่
บ้านทรัพย์รุ่งโรจน์ครับผม
ค่ะ คุณอูนเป็นเจ้าของ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้โครงการที่เราอยู่มีทั้งหมดกี่หลังคะ
30หลังครับเฟสนี้
30 หลัง
ครับผม
โอ้ แต่ขอบอกว่าเข้ามาแล้วสวยมากจริง
ครับผม
อันนี้ก็เป็นดำเนินไปถึงเฟส3แล้ว
ใช่ครับเฟส3กำลังจะถมดินปีหน้าครับเดือนมกรานี้ก็ถมดิน
ค่ะ
ครับ
เด็ดมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ หลังจากที่เมื่อเช้าบอกแล้วไปทำขายฝากมา แล้วก็ไปตะเวนดูทรัพย์นะคะ ของทั้งคุณอู๊ดยังขาดของคุณโกนะคะ ยังไม่ได้ไปดูนะคะ แต่ตอนนี้ <laughs> มาดูของคุณอูนก่อนนะคะ ก็เป็นนักพัฒนาอสังหาพื้นที่นะคะ ในย่านขอนแก่นให้ดูหน้าบ้าน สวยมาก เหมือนรีสอร์ทเลย ดูสิ จะบอกว่านี่เขาสร้างไม่ทันขายนะคะ ขายไปหมดแล้วด้วย เจ้าของโครงการก็ยืนอยู่กับเรานะคะ แล้วก็ที่หน้าโครงการตรงนี้ก็มีการผสมผสานนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นโครงการแบบเลี่ยงจัดสรรนะคะ ส่วนตั้งแต่พื้นที่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยเป็นโครงการแบบจัดสรรพิเศษนะคะ เดี๋ยวให้คุณอูนมาแชร์เคล็ดลับกัน ทำไมถึงขายดิบขายดีแบบนี้คะ
ทำไมถึงขายดิบขายดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ หน้าตัวบ้านน่าจะออกแบบให้ถูกใจกับลูกค้าครับ
ค่ะ
ส่วนมากลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มอายุประมาณ ตั้งแต่21ถึงประมาณ30ไม่เกิน35
อุ๊ยเด็กมากนะ
เด็กครับมีแต่รุ่นเจนใหม่ๆทั้งนั้นหมดเลย
แล้ววันแรกที่วางแผนนี้คิดว่าเป็นแบบเจนนี้ไหมคะ
คิดว่าเป็นเจนนี้แหละครับเพราะกำลังกู้เขากู้ได้เยอะแล้วก็อายุใช่อายุยังน้อยก็ฐานเงินเดือนก็เยอะก็กู้ได้เยอะอย่างเงี้ยครับเราก็รู้ละกลุ่มลูกค้าเราคือกลุ่มวัยรุ่นคราวนี้
อ๋อ ยังซิงอยู่ ค่ะ
จะออกแบบยังไงให้มันโดนใจพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นลูกค้ากลุ่มนี้ครับ
ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในบ้านก็ได้ครับถ้ามีเวลา
ค่ะ มีสิ มีไหมคะ แฟนเพจ <laughs> มีสิ โอ้ยสวยขนาดนี้ต้องไปดูนะเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวเดินชม้ข้างในบ้านหน่อย
โอ วันนี้แวะมาทักทายนะคะ อยู่ขอนแก่นก็แวะมาทักทายทั้ง3ท่านนะคะ ก็ ยอดจอมยุทธนะคะ ประจำขอนแก่นนะคะ ผู้เข้าสัมมนา Real Estate Developer รุ่น 4 นะคะ เราจะมาดูบ้านตัวอย่างของเขากัน ไหนแฟนเพจท่านใดเข้ามาทักทายกันนิดนึงนะคะ อันนี้มาดูที่หน้าบ้านตัวอย่างแล้ว
ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงแล้วก็ห้องกินข้าวก็คือ ออกแบบให้เป็นสัดส่วนที่มันเชื่อมต่อกันนะครับมันจะทำให้ดูว่าบ้านเรากว้างพื้นที่เราเยอะอย่างเงี้ยเราก็เล่นความสูงขึ้นไปอีกแล้วก็มี
ค่ะ
เล่นสเต็ปไฟครับให้มันมีความแตกต่างหน่อยครับผม ตัวนี้จะเป็นบ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับผม
ค่ะ คุณอูนออกแบบเองหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ออกแบบเองด้วย
ใช่ครับ
ตกแต่งเองด้วย
ใช่ครับทำเองเลยครับ
<laughs> ขายเองด้วย
ขายเอง
ขายเองด้วยโอนเองด้วยนี่แหละค่ะวิถีเจ้าของตัวจริงนะคะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ <laughs> ครับผม
คุมก่อสร้างเองด้วย
ครับผม
นะสวยไหมคะแฟนเพจบอกแล้วว่าสวยจริงสวยจัง นี่อันนี้มีห้องนะแล้วก็มีห้องครัวอยู่ทางนู้น ห้องทานข้าวนะคะ ก็ห้องนอน
จะเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำมีสองห้องน้ำ
โอ้สีสวยมาก เนี่ยเราก็เลือกโทนสีตัดได้ดี
ครับส่วนมากก็มีแค่สามโทนนะครับสีขาวสีเทาแล้วก็สีออกไม้สักแค่นี้ครับ อย่าให้เกินธีมสามสีนี้ครับผม
นี่คือรู้เลยว่า ศิลป์มานะคะเพราะว่าเขาก็จะมีการคุมโทนจำนวนไว้อยู่นะคะไม่เกิน 2 ถึง 3 คู่สีนะคะ เผื่อนำไปปรับใช้ นี่ดีไซน์หน้าบ้านนะคะ ในบ้านก็ออกมาสวยงามนี่คุณอูนนะคะ อันนี้หลังนี้เป็นทั้งบ้านตัวอย่างด้วยแล้วก็เป็นออฟฟิศด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
จะเป็นออฟฟิศขายด้วยบ้านตัวอย่างครับ
ค่ะ เอ้ยสวยงาม แล้วคุณอุ่นเอาเงินจากไหนมาทำโครงการนะคะ
ก็ ทั้ง30หลังก็ไม่ได้สร้างแค่ครั้งเดียวนะครับก็เริ่มต้นจาก มีทุนสร้างได้แค่หลังเดียวก่อน พอสร้างได้หลังเดียวพอโอนปุ๊บก็เอากำไรจากหลังเดียวนั่นแหละมาต่อสร้างอีกสองหลัง จากสองก็มาสร้างอีกเป็นห้าหลัง ห้าหลังก็ขึ้นมาอีก10หลังครับก็คือใช้ทุนของเขาแหละตัวเขาเลี้ยงเลี้ยงมาเรื่อยๆครับไม่ได้กู้ไม่ได้อะไร ใช่ครับ ประมาณนี้ใจเย็นๆครับคือเราไม่มีทุนหรอกทีแรกแต่ก็อดทนรอรอดูก่อนถ้ามันขายได้มันก็จะไปของมันเรื่อยๆเลยครับผมให้มันเดินของมันเอง ใช่ครับ
ส่วนตอนนี้ก็สร้างไม่ทันขายแล้ว
ครับ
แล้วมีแผนเปิดต่ออีกไหมคะ
<laughs> ก็แผนอีก30หลังครับเฟส3ปีหน้านี่นะครับต้นปีครับผม
ค่ะ โหแต่ผลงานที่ผ่านมานี่คือ1ปีนี่ฟาดไปกี่หลังคะ
30 <laughs> ครับ
1 ปีฟาดไป30หลังนะคะก็ไปบวกลบคูณกำไรกันเองนะคะ
ครับ
<laughs> เงินสดล้วนๆนะคะจากเริ่มต้นจากหลังแรกที่ไม่มีอะไรแล้วก็ค่อยๆ
ใช่
หมุนไปนะคะโรเตทหมุนไปหมุนไปจน30หลังค่ะอ่ะ โอ้โห นี่ค่ะก็เราอยู่กันที่หน้าโครงการแล้วตอนนี้ก็อยู่ในโครงการนะคะ มา FC ท่านใดมีคำถามมาพูดคุยกับคุณอูนกันนะคะ
ครับผม
แป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่ หน้าบ้านนะคะ แล้วคุณอูนเจอที่ตรงนี้ได้ยังไงอะคะ
ที่ตรงนี้เป็นของครอบครัวครับ
ค่ะ
ใช่ครับก็เลยไปได้ง่ายหรือไม่ต้องซื้อที่ดินเพราะว่าครอบครัวซื้อไว้นานแล้วใช่ครับ
อืมโอ้แสดงว่าตอนแรกถ้าซื้อไว้นานแล้วตอนแรกก็ ไม่มีอะไรเลยแถวนี้
ใช่ครับไม่มีอะไรเลยเป็นป่าเป็นอะไรหมดแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนั้น
ตอนนี้เข้ามาก็เจริญมาก
ใช่แต่ตอนนี้ถ้าซื้อตอนนี้ก็ซื้อไม่ได้ราคาแพง
ๆแถวนี้ตอนนี้ราคาไร่เท่าไหร่คะ
น่าจะสามประมาณ3.5 ล้านได้ครับถ้า
3.5 ล้าน
ใช่
นะคะ
ใช่ถ้าทำบ้านก็จะไม่ได้อะไรละถ้าที่ดินแพงขนาดนั้น
ค่ะ อืมก็จะมาหาซื้อบ้านแบบนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายด้วย
ครับ ไม่ได้ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ลองดูนะคะ
ครับ
แล้วคุณอุ่นเดิมทีก็คือคุมก่อสร้างเองด้วยเนี่ยจะถามเคล็ดลับหน่อยว่าทำยังไงให้งานก่อสร้างมันออกมาแล้วดูดีมา
อืม ด้วยตัวเองก็เป็นสถาปนิกอยู่แล้วอะครับก็พอรู้เรื่องงานก่อสร้างบ้างนะครับพอตรวจบ้านได้ก็คือ
ค่ะ
เราก็ต้องอยู่กับช่างนะครับตัวไหนได้ไม่ได้ก็ต้องบอกเขาเอง
ค่ะ
ก็ดีหน่อยครับไม่ได้ไป จ้างใครมาคุมก็คุมเอาเองเลยเอาตามสเปคที่เราอยากได้ใช่ครับ
ค่ะ แต่เบื้องต้นก็ต้องมีความรู้เรื่องก่อสร้าง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ด้วยนะคะแล้วก็ใส่ความใส่ใจลงไปนิดนึง
ใช่ครับคิดซะว่ามันเราทำบ้านอยู่เองอะครับเราก็ต้องดูแลอย่างดีหน่อย
ค่ะ
ใช่ครับ
อืมโอเค แต่สิ่งที่เข้ามาเรารู้สึกว่าแบบบ้านที่นี่ดูแบบ เหมือนรีสอร์ทมีต้นไม้แล้วก็ชอบถนนที่กว้าง
ครับ
แล้วมันไม่ทรุดไม่ร้าวเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่ง ผลงานนะคะที่ ให้เห็นแล้วก็มีคนเข้ามาอยู่เต็มเลยลูกบ้านเต็มเลยเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู
อ่า ครับ
นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็เก็บตกบรรยากาศนะคะจากหน้าไซต์งานนะคะวันนี้ก็แวะมาดูไซต์งานคุณอูนนะคะ
ครับ
ใครแวะมาผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาเจอคุณอูนได้นะคะ
ยินดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ